เราไป ขอให้พี่น้องทุกๆคนนะครับช่วยกลับมาทางนี้นะฮะเราจะมีแถลงการณ์นะครับและจะเป็นการรับทราบร่วมกันนะครับผมคิดว่าครั้งนี้นะครับเราเป็นวันประวัติศาสตร์นะฮะเราสามารถเห็นได้ว่ามีพี่ๆสื่อมวลชนจำนวนมากนะครับมาเตรียมตัวแล้วนะครับดังนั้นนะฮะอีกประมาณเนี่ยฮะหนึ่งนาทีนะครับเราจะเริ่มเราจะเริ่มแถลงข่าวนะครับดังนั้นขอพี่ๆทุกคนนะฮะลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับมาอยู่ร่วมกันเป็นกำลังใจนะครับนี่คือ moment นี่คือช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ที่เราจะร่วมต่อสู้ไปด้วยกันเพื่อที่ว่าวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องทุกคนวันพรุ่งนี้เราจะไปเยี่ยมใครครับพี่น้องครับนั่นแหละครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะฮะดังนั้นอย่าอย่าพะวงนะครับกับพวกตัวเล็กตัวน้อยนะฮะศรีวราอะไรเงี้ยอย่าไปอย่าไปสนใจมากนะอย่าให้ความสำคัญมากนะฮะเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับดังนั้นนะฮะตั้งใจให้มั่นนะครับปล่อยเข้าไปฮะปล่อยเข้าไปนะครับให้เขายืนอยู่ตรงนั้นนะให้เขาได้ฟังนะฮะได้ฟังเสียงของพวกเรานะครับสำหรับผมเองนะฮะผมคิดว่าถึงที่สุดนะครับตำรวจก็ดีทหารก็ดีหรือคุณศรีวราก็ดีผมเชื่อว่าถ้าท่านได้ฟังสิ่งที่พวกเรากำลังจะพูดต่อไปนี้นะฮะท่านเห็นด้วยแน่นอนนะเพียงแต่ว่าท่านอาจจะยังคิดถึงนะฮะผลประโยชน์บางอย่างนะฮะซึ่งก็ว่ากันไปนะครับเราไม่เป็นไรนะฮะเราถือว่าเป็นคนไทยทุกคนเราเชื่อว่าคนไทยเปลี่ยนได้นะครับและเราเชื่อว่าวันข้างหน้านะครับสังคมไทยจะเปลี่ยนนะฮะแล้วใครก็ตามนะครับที่ทำอะไรเอาไว้เอาไว้นะฮะเราจะคิดบัญชีทุกคนเลยครับพี่น้องครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเราจะเริ่มนะฮะแถลงข่าวกันนะฮะเดี๋ยวผมจะส่งไมโครโฟนนะฮะให้พี่โบนะตอนนี้พี่โบเป็นเป็นเป็น เอ็ม ซี นะฮะแล้วก็เป็นพี่ของเรานะฮะเป็นพี่ที่น่ารักของเรานะครับช่วยปรบมือให้กับพี่โบหน่อยครับ
โอเคสวัสดีพี่น้องแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวภาพรวมในการแถลงข่าววันนี้โบขอเล่านิดนึงก่อนนะคะ ก็เราจะเริ่มต้นด้วยการสรุปภาพรวมเป็น section ภาษาอังกฤษ เพราะวันนี้นักข่าวต่างชาติมาเยอะมาก ต่อด้วยการสรุปภาพรวมโดยหลักการนะคะ โดยรังสิมันต์โรม ว่าทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ในวันนี้ แล้วก็ต่อด้วยนิวนะคะพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ความรู้สึกความคิดเห็นต่างๆ และปิดท้ายด้วยโบจะพูดถึงกลวิธีกลยุทธ์นะคะ ไอ โอ ต่างๆ ข่าวลวงต่างๆ ที่เกิดขึ้นตลอด สองสาม วันที่ผ่านมา เราก็จะมาเคลียร์ให้ฟังทีละประเด็นนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกขออนุญาตสำหรับสื่อต่างชาติก่อนนิดนึงนะคะ Good evening, ladies and gentlemen, the um, international media and maybe the observers who come from international human rights organization and also diplomatic agencies.
The voice is clear, yeah? Okay. Uh, first, I'll give you a brief overview in detail of why we are here and the current situation. We are here for today and tomorrow because it is the fourth anniversary of the coup. Tomorrow will be the day that our power is taken away. And we'll um, communicate through our speeches why we want to vote movement is still on. We, we are calling not only for the election to take place, but also to stop the junta from prolonging their power. And that's why tomorrow at seven o'clock, we will assemble, we'll gather together here. And after the rush hour, in order to avoid causing problems to the traffic, we'll march to the government house in order to communicate why we think they should drop their power as the junta government and turn themselves to become only acting government in order to organize election. But before all that takes place, let me brief you about what has happened over the past few weeks. The people who joined our movement as participants, they are harassed and violated very badly. First, by frequent visits by authorities, um, police officers and soldiers at their house. Each time they come in quite big group and very frequently to each house of the participants that we see today. The way they organize is they use the police, the police district. Every district, the police who has the power in that district will to take, take care of the people who may participate in our movement. But the violation has escalated over the last few days into issuing search warrant to the houses of some people that they believe support us. For example, people who supply food for us, people who supply sound system for us, got the enforced disappearance last night. He is taken away, and we know later that he is kept in the army camp. Now he is out, but he is still blocked, and the, the big um, truck for the sound system is blocked. And that's why we see only this small truck today. And this is what's happening. On top of this, there is strategic I O or information operation releasing a lot of fake news against us. The government said that there will be like armed force people, people with heavy weapons joining us.
Which is not true. We only have innocent people with empty hands. The police said we will cause traffic problem about ten roads around this area. That is not true, because our plan to march will only take not more than one lane of the big Rajadamnern Avenue. And it will take only one hour for us to get there if the police doesn't try to stop people from moving forward. So a lot of things has happened. And last but not least, I am informed secretly by an envoy of uh, a European country saying that Prayut has just cancelled his visit to E U. And this is already known in the media. What the media may not know is that he doesn't give any clear reason. And to cancel such visit in such a very short time, last minute, for the envoy, they, they, they don't think this is usual. So they warn us that there may be something happening to us they don't know. Because in order to cancel such official visit in the last minute is not usual. So these are all the points that uh, we would like you to observe closely and maybe the points that you may analyze later. Now let me switch into Thai, and at the end, uh, everybody can ask the question in either Thai or English นะคะ ตอนนี้เราขอให้โรมนะคะได้แถลงในส่วนหลักการค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ก็นะครับ เรา เราผ่าน เรื่องราวกว่าจะมีวันนี้ มันไม่ง่ายนะครับ หลายคนอาจจะเผชิญหน้ากับข่าวลือนะครับเผชิญหน้ากับข่าวต่างๆว่าวันนี้จะจัดไม่ได้นะครับแต่ที่สุดนะครับเราสามารถทำได้นะครับอย่างน้อยๆวันนี้เราทำได้แล้วนะครับเรามาอยู่ตรงนี้เราทำได้แล้วนะครับ ซึ่งนะครับ หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงมาวันนี้นะครับทำไมเราถึงต้องมารวมตัวกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และทำไมนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเราถึงต้องไปนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ วันนี้นะครับเวลาห้าโมงเย็นตามที่เรานัดหมายนะครับเราตั้งใจนะครับว่าเราจะมารวมกันตรงนี้นะครับเพื่ออะไรเพราะเรารู้ว่าการจะรวมกำลังกันนะครับเพื่อเดินขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลมันไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะในยุคนี้พศนี้นะครับเรารู้ดีนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเรานะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเราไม่มีการรวมตัวกันก่อนนะครับดังนั้นความสำคัญของการมารวมตัวกันในวันนี้ก็คือการปักหลักเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนอื่นๆนะครับที่กำลังเดินทางมาสามารถมารวมกับเราได้ ความสำคัญของวันนี้จึงเป็นการที่พวกเรากำลังเป็นอิฐก้อนแรกเพื่อให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเดินทางมาจากเชียงใหม่ไม่ว่าจะเดินทางมาจากภาคใต้ ไม่ว่าจะเดินทางมาจากปัตตานีอีสานขอนแก่นอุบลสามารถมารวมกันได้เพื่อที่จะไปที่ทำเนียบรัฐบาลได้ ดังนั้นขอให้เราภาคภูมิใจนะครับเรากำลังทำหน้าที่ในทางประวัติศาสตร์เรากำลังทำให้พี่น้องประชาชนเขาได้มีพื้นที่เพื่อเดินทางไปด้วยกัน มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายมันอาจจะเจอกับการปิดล้อมอะไรต่างๆแต่ขอให้มั่นใจว่าสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ไม่ใช่แค่เพียงเพื่อตัวพวกเราเองแต่เพื่อคนไทยอีกจำนวนมากมายมหาศาลที่ไม่มีโอกาสได้แม้กระทั่งแต่เลือกตั้ง ดังนั้นพี่น้องประชาชนนะครับผมขอเชิญชวนนะฮะวันนี้ขอให้เราค้างคืนด้วยกันนะครับตั้งแต่ห้าโมงเย็นเวลานี้นะครับไปจนถึงจนถึงรุ่งรุ่งเช้าของ ของวันพรุ่งนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับเราจะมีกิจกรรมต่อไปเรื่อยๆนะครับน่าจะถึงประมาณช่วงกลางคืนสี่ทุ่มนะฮะเราจะมีดนตรีนะครับเราจะมีการพบปะมีวงพูดคุยนะครับใครที่ไม่เคยเจอจ่านิวใครไม่เคยเจอพี่โบวันนี้เราจะได้พบกันเราจะเปิดอกคุยกันประหนึ่งเป็นครอบครัวนะครับ และนั่นแหละครับเรากำลังจะทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อต้อนรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมานะครับที่นี่อีกหลายร้อยคนนะครับดังนั้นนะฮะขอให้พวกเราช่วยกันนะครับอยู่ให้พ้นคืนนี้เพื่อที่ว่าวันพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้านะครับเราจะเริ่มออกมานะฮะเอ็กซ์ไซส์นะฮะ อาจจะมีการ warm up กันนิดนึงนะฮะพวกให้เพื่อให้พวกเราหายง่วงนะครับเพื่อที่ว่าเมื่อเรานะครับ พบว่าการจราจรเริ่มนิ่งนะครับเพราะเราไม่อยากให้มีไม่มีไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนอื่นๆนะครับได้รับความเดือดร้อน เราจะไป ไปไหนครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับเราจะไปทำเนียบด้วยกันพร้อมๆกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกจำนวนมากที่กำลังเดินทางมานะครับเมื่อนั้นนะครับเราจะไปทำเนียบแล้วบอกกับ คุณประยุทธ์นะฮะสองเรื่องนะครับเรื่องแรกนะฮะ อย่างที่พ่อแม่พี่น้องรู้นั่นคือเรื่องอะไรครับ เลือกตั้งเมื่อไหร่ครับ ในเมื่อท่านได้สัญญาเอาไว้แล้วนะครับว่าการเลือกตั้งต้องเกิดขึ้นในปีนี้คำสัญญาต้องเป็นสัญญานะครับเราเรียกร้องสัจจะนะครับเราเรียกร้องสัจจะกับทุกๆคนที่เคยสัญญาเอาไว้กับประชาชนไม่ว่าจะเป็นคุณประยุทธ์คุณประวิตรนะครับดังนั้นการเลือกตั้งจะไม่มีทางเราจะไม่ยอมให้การเลือกตั้งเลื่อนเด็ดขาดนะครับเพราะนี่คือคำสัญญาที่ท่านได้สัญญาเอาไว้กับประชาชนนะครับถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะสามารถเลื่อนไปได้นะครับเท่ากับว่าเสียงของประชาชนนะครับคำสัญญาที่ท่านได้สัญญาเอาไว้กับประชาชนมันก็จะไม่มีความหมายหมายความว่า ไอ้ประชาชนหัวดำๆอย่างพวกเราเนี่ยมันไม่มีคุณค่าในสายตาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยนะครับดังนั้นนะฮะเราจะไปทวงสัญญานะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้เคยมาที่นี่นะฮะ เราหลายคนนะผมผมเห็นหลายคนนะครับเราชุมนุมกันมาแล้วถึงหกครั้งนะครับครั้งนี้คือครั้งที่เจ็ดนะครับ ถามว่าเสียงของประชาชนนะฮะเคยได้ยินถึงคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไหมครับ เพราะถ้าเกิดเสียงของเราได้รับการรับฟังนะฮะผมเชื่อว่าไม่มีพ่อแม่พี่น้องคนไหนอยากจะมาชุมนุมให้เหนื่อยหรอกถูกไหมฮะ ดังนั้นนะฮะเราจะไปทำเนียบรัฐบาลเพื่ออะไรครับเพื่อตะโกนเพื่อบอกว่าวันนี้นะถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทย เราจะต้องมีการเลือกตั้ง และการเลือกตั้งคือหนทางหนึ่งนะครับที่เป็นหนทางที่มีความสำคัญของการเปลี่ยนผ่านระบอบเผด็จการ ไปสู่ระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นขอ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับจงมั่นใจได้ว่าประเทศไทยเราจะไม่ล้าหลังเหมือนประเทศไม่ไม่ไม่ล้าหลังอีกต่อไปนะครับเราจะก้าวไปข้างหน้าเหมือนกับที่ ประชาชนชาวมาเลเซียนะฮะเขามีเลือกตั้งเขาเอาเขาออกจากระบอบเผด็จการได้นะฮะเราก็เหมือนกันนะครับเราจะออกจากระบอบเผด็จการระบอบอำนาจนิยมด้วยการเลือกตั้งนะซึ่งเป็นวิธีการที่สันติวิธีที่สุดวิธีการหนึ่งเลยนะครับ ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนนะมั่นใจได้ว่าเราจะเป็นเราจะทำหน้าที่ประวัติศาสตร์นะฮะตลอดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี้นะฮะไม่ใช่แค่เพื่อพวกเราแต่เพื่อทุกๆคนในประเทศไทยครับผม นะต่อไปนะครับ ก็นะฮะขอเชิญจานิวนะฮะจานิวนี่ไม่ได้เป็นทหารนะฮะเขาเป็นเพื่อนผมเองนะฮะเรียนมานะฮะไม่แน่ใจว่าเคยเรียนรอดอด้วยไม่แน่ใจเคยนะฮะไม่เคยเรียนรอดอนะครับแต่ตอนนี้เขามียศนะฮะผมรอวันที่เขาเป็นนายพลนิวนะฮะ ก็หวังว่า จาจานิวนะครับจะเป็นตัวอย่างนะฮะให้นายพลหลายๆคนนะฮะได้ดูนะฮะครับขอเรียนเชิญจานิวครับผม
พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ โอ้วันนี้นะครับอุปสรรคมันเยอะเหลือเกินนะครับในส่วนของผมวันนี้ วันนี้นะฮะเราก็เห็นการสกัดปิดกั้นของตำรวจทุกวิถีทางวันนี้เราเห็นตลอดสองวันที่ผ่านมาเห็นข่าวการเข้าไปคุกคามละเมิด สิทธิของประชาชนบางคนถูกตรวจค้นบ้าน บางคนถูกออกหมายศาลค้นบางคนถูกควบคุมตัว บางคนก็ถูกตามจนกระทั่ง แทบจะกินนอนด้วยกันกับตำรวจอยู่แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องครับเราก็ยังเห็นพลังของประชาชนมาในวันนี้ใช่ไหมฮะ และมีอีกหลายคนกำลังเดินทางมากับพวกเรา พ่อแม่พี่น้องครับข้อเรียกร้องของเราคือเลือกตั้งปีนี้ใช่ไหมครับ ข้อเรียกร้องนี่มันเป็นขั้นพื้นฐานเป็นสิทธิประชาชนชาวไทยพึงมีพึงได้มาตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ เราเรียกร้องแค่นี้แต่ฝ่าย หน่วยงานความมั่นคงบางหน่วยที่ปกป้องคอสอชออย่างไม่ลืมหูลืมตากลับมากล่าวหาว่าเรามีการขนอาวุธพ่อแม่พี่น้องครับอาวุธเราเต็มไปหมดเลยกับข้าวกองเป็นกองๆใช่ไหมครับ นั่นแหละฮะเราไม่แนวทางของเราฝากผมประกาศไปยังสื่อมวลชนตอนนี้ว่าแนวทางของเราคือแนวทางต่อสู้บนแนวทางสันติวิธีปราศจากอาวุธถ้าเราคิดจะจับอาวุธเราไม่มายืนตรงนี้และประจันหน้ากับคอสชอย่างทรนงอย่างวันนี้ใช่ไหมครับ เรายืนอยู่บนเสียงอยู่อยู่บนหัวใจของความเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเราต่อสู้ด้วยแนวทางสันติเราไม่คิดจะใช้อาวุธ แต่อย่าเอาอาวุธมาโยนให้พวกเรา อย่าให้ประชาชนหมดความอดทนไปมากกว่านี้ หยุดกล่าวหาประชาชน หยุดใส่ร้ายประชาชนหยุดป้ายสีประชาชน เราแค่บอกว่าเราอยากเลือกตั้งไม่ใช่อาชญากร วันนี้ผมบอกกับทางฝ่ายความมั่นคงทุกคนว่าหน้าที่ของพวกเขาก็คือดูแลความเรียบร้อยตำรวจก็ต้องดูแลความเรียบร้อยของบ้านเมืองแต่ไม่ใช่หน้าที่มาขัดขวางพวกเราใช่ไหมฮะ ดังนั้นขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้บทบาทรู้หน้าที่ตัวเองแค่ดูแลความเรียบร้อยถ้าอำนวยความสะดวกได้ในการเดินทางบอกพ่อแม่พี่น้องด้วยก็ได้ยิ่งดีแต่อย่ามาขัดขวางเรา พ่อแม่พี่น้องครับ เราอย่าได้ตกหลงตกหลุมเชื่อคนที่กำลังอ้างความมั่นคงของชาติเพื่อมาสร้างความมั่นคงให้กับอำนาจตัวเองและพวกพ้องอย่างคอสอชอในเวลานี้ ความมั่นคงของประเทศชาติคือความมั่นคงของพวกเราทุกคนใช่ไหมฮะ และความมั่นคงของประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยคือประชาชนมีสิทธิ์มีเสียง ไม่ใช่อยู่ภายใต้รัฐบาลทหารอย่างทุกวันนี้ ดังนั้นผมขอฝากไปว่าข้อเรียกร้องพื้นฐานของเราฝ่ายความมั่นคงรัฐบาลอย่าป้ายสีเราอย่าใส่ร้ายเราเราและในการเดินทางวันพรุ่งนี้เราได้คุยกันแล้วเราจะหลีกเลี่ยงชั่วโมงเร่งด่วน อันนี้ผมขอฝากถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนทั่วไปที่ใช้ถนนสัญจรถนนราชดำเนินขอให้ท่านเราจะให้พวกท่านได้ส่งบุตรหลานไปโรงเรียนก่อนเราจะให้ท่านให้เข้าถึงที่ทำงานก่อนแม้ว่าท่านไม่ร่วมกับเราแต่เราก็ไม่อยากจะให้เราเป็นปัญหากับทุกท่านและแปดโมงครึ่งถึงเวลาเก้าโมงเราจะเคลื่อนขบวนไปสู่ทำเนียบรัฐบาลถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารหน่วยงานความมั่นคงไม่ขวางเราไปถึงแน่นอนใช่ไหมฮะ เราไปถึงเราไปแค่ข้อเรียกร้องเราไม่ยึดทำเนียบไม่เสียเวลาเพราะเราไม่ใช่ม็อบม็อบหนึ่งในอดีต เรารู้บทเรียนทุกอย่างเราจะไม่ทำเช่นนั้นสื่อไหนก็ตามวันนี้ผมยังไม่เห็นสื่อนั้นนะครับฝากกลับไปแก้ข่าวด้วยว่าเราไม่มีแผนการที่ทำเนียบเราจะไปแค่หน้าทำเนียบและบอกว่าเลือกตั้งปีนี้เท่านั้น และขีดเส้นตายว่าภายในเดือนมิถุนาจะต้องมีวันเลือกตั้งมาให้ประชาชนชาวไทยทุกคนได้รู้ว่าเราจะเลือกตั้งวันไหนมิฉะนั้นเราจะมาประกาศกันอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะทำไงต่อไปแต่รอบนี้เราจะยกระดับมากกว่าเดิมแน่ๆขอบคุณครับ
ตอนจานิวพูดถึงอาวุธนะครับผมจินตนาการจานิวถืออาวุธไม่ออกเลยฮะต้องกลิ้งไปกลิ้งมานะฮะ
โอ้นี่นี่คุณแล้วคุณจะถืออาวุธยังไงฮะ
นะครับก็สบายๆนะฮะเดี๋ยวต่อไปนะครับผมขอส่งไมโครโฟนต่อนะครับให้ให้พี่โบนะฮะเพื่อเดี๋ยวสรุปกันนะครับว่าอะไรยังไงต่อนะครับ
คือสองคนนี้จับไมค์ไม่ได้นะคะ บอกว่าให้แถลงข่าวเนี่ยนี่ปราศัยเลยนะคะเราเห็นนักข่าวจดกันแบบน่าสงสารมากโอเคเดี๋ยวขอสรุปกิจกรรมสักนิดนึงนะคะเย็นนี้เนี่ยเราจะมีการปราศัยในประเด็นต่างๆซึ่งเน้นเนื้อหาเกี่ยวกับเหตุผล หลายเหตุผลสังคมยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราจึงต้องเรียกร้องการเลือกตั้งปีนี้นะคะมันมีเหตุผลมากกว่านั้นเยอะนะคะสำหรับตัวโบเองคงจะปราศัยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการที่สี่ปีนี้เป็นสี่ปีแห่งการบั่นทอนประเทศชาติอย่างไรนะเราจะอยู่กันถึงประมาณสามทุ่มนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการทำอุปกรณ์คือก่อนสามทุ่มเนี่ยเป็นช่วงเวลาของการปราศัยแล้วก็ดนตรีแล้วก็ทำทำอุปกรณ์ทำ prop สำหรับขบวนพรุ่งนี้นะคะขบวนพาเหรดอย่างที่บอกขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเดินบนถนนหนึ่งเลนนอกชั่วโมงเร่งด่วนนะถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็นึกภาพว่ามันเล็กกว่าขบวนแห่เทียนพรรษานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารัฐบาลจะเล่นใหญ่อะไรเนี่ยก็ขอให้รู้ด้วยว่ามันจะตลกนะคะ แล้วก็เมื่อไปถึงที่ทำเนียบหากว่าเราไปถึงนะคะ จะมีการแถลงการอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะและแถลงการพรุ่งนี้จะมีความสำคัญเพราะว่าเป็นข้อเรียกร้องแล้วก็เป็นการแถลงเนื่องในโอกาสสี่ปีแห่งการยึดอำนาจโรมเนี่ยบอกว่าตั้งใจว่าจะแถลงเมื่อเดินไปถึงเท่านั้นนะคะบอกก็บอกว่าแจกแถลงการก่อนไหมเผื่อไปไม่ถึงนะคะแต่ว่าวันนี้เมื่อกี้มองไปเนี่ยโบเห็นนะคะสุภาพสตรีท่านนี้นะคะพี่เจี๊ยบนะคะ เขายังมาถึงเลยนะคะจากการที่ถูกทหารเยี่ยมบ้านไม่รู้กี่สิบครั้งนะคะแถมระหว่างทางมาถูกสกัดรถด้วยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจดทะเบียนรถไว้แล้วแต่มองไปแล้วพี่เจี๊ยบมาถึงเพราะฉะนั้นตกลงว่าโบตกลงตามที่โรมต้องการนะคะจะอ่านแถลงการที่ทำเนียบก็ได้ดังนั้นสื่อมวลชนก็จะต้องรอให้เราไปถึงทำเนียบเนาะดังนั้นโอเคค่ะช่วงนี้ขอเปิดให้เป็นคำถามจากสื่อมวลชนนะคะ
ครับขอเรียนพี่ๆสื่อมวลชนเลยฮะ ครับ มีมีพี่สื่อมวลชนคนไหนอยากมีคำเอ่อจะถามไหมครับผมเดี๋ยวผมจะทวนคำถามแล้วก็ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ทราบด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะตอบคำถามนั้นนะฮะอาจจะเป็นการสลับกันระหว่างผมจานิวนะฮะแล้วก็พี่โบนะครับ พรุ่งนี้นะครับถ้ามีการสกัดกั้นนะครับจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้จานิวตอบคำถามนี้แล้วกันนะฮะ
อ่าอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับให้เราเดินไปให้ถึงถ้าเราใช้เวลาเดินจริงๆเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับแต่เรามีหน่วยมีหน่วยที่ใช้เป็นหน่วยในการต่อสู้ดูแลเรื่องการเคลื่อนไหวเชิงสันติวิธีในการจัดการเรื่องนี้อยู่นะครับยังไงพรุ่งนี้เป้าหมายของเราคือทำเนียบเราจะเดินไปให้ถึงและอย่างที่ผมบอกก็ฝากไปถึงหน่วยงานความมั่นคงให้เราเดินไปให้ถึงนะครับกิจกรรมมันได้จบเร็วๆถ้าท่านยื้อฝ่ายที่ยื้อคือฝ่ายความมั่นคงไม่ใช่ฝ่ายพวกผมผมจะบอกว่าอย่างนี้แล้วกันฮะ นะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะยังไงเราก็จะไปถึงให้ได้และเราก็เลือกมีมีการจัดการในการเดินแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทราบในการเดินไปนะครับแล้วแล้วก็ไม่รับรองครับว่ามีการดูแลความปลอดภัยเราก็มีหน่วยงานที่มีหน่วยที่ดูแลความปลอดภัยด้วยแล้วก็มีการประสานกับตำรวจอยู่เหมือนกันดังนั้นขอให้มั่นใจว่าเราจะต้องเดินไปให้ถึงนะครับและอย่างที่ผมกล่าวแล้วอย่ามาขวางดีกว่าครับทางตำรวจให้เราเดินไปให้จบให้สิ้นนะครับให้มันรู้กันไปว่าเราสันติวิธีจริงๆและผมขอประกาศนะตรงนี้ครั้งหนึ่งว่าถ้ามีการใช้ความรุนแรงมาจากฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายเดียวเท่านั้นเพราะฝ่ายพวกเราไม่มีขอบคุณครับ
ครับ
พอดีว่าจะถามว่าตอนนี้ประเมินสถานการณ์ยังไงต่อบ้างครับ เพราะว่าเห็นว่ามีการปิดประตูห้ามคนเข้าออกใช่ไหมฮะแล้วก็ ในวันพรุ่งนี้เองจะยังไงต่อ
ครับก็เดี๋ยวเราจะมีการเปิดประตูนะฮะบริเวณตรงนั้นนะครับตรงเขาเรียกประตูสามประตูสามนะครับซึ่งซึ่งเดี๋ยวจะมีการเปิดประตูให้ประชาชนเข้าได้นะครับซึ่งก็ก็คิดว่าเดี๋ยวหลังจากเสร็จแถลงข่าวนะครับเราก็จะเปิดประตูก็อาจจะเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับพี่พี่สื่อมวลชนนะครับต้อนรับเพื่อนๆเรานะฮะที่กำลังรอเข้าประตูนะครับ ครับผม คิดว่าผมคิดว่าสถานการณ์เราค่อนข้าง ไปได้นะครับแล้วก็ณวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับไม่มีเหตุผลนะฮะในการที่จะทำอะไรตรงจะมาจัดการกับ มาห้ามผู้ชุมนุมได้นะครับเพราะว่าตามพรบชุมนุมนะครับการการการชุมนุมในมหาวิทยาลัยนะครับเป็นข้อยกเว้นนะครับที่พรบชุมนุมนะครับจะไม่สามารถนำมาใช้ได้นะครับก็คือเป็นเงื่อนไขยกเว้นดังนั้นเราสามารถชุมนุมได้นะครับในมหาวิทยาลัยนะครับเพียงแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเหมือนกับที่จ่านิวได้พูดไปแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้ถ้าถ้าเรามีการเดินขบวนนะครับเราก็จะใช้วิธีการคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับเราเชื่อว่าท่านศรีวรานะฮะคุยรู้เรื่องนะฮะดังนั้นผมคิดว่าเราก็พยายามเจรจาไปเรื่อยๆนะฮะ
ลมลม ขอขอทราบแผนสำรองในกรณีที่ว่าไม่ได้ออกเดินหรือว่าเดินไปไม่ได้เดินไป
ขอทราบแผนสำรองนะฮะ
ลองตรงนี้ไหม
จริงๆเรื่องนี้แผนสำรองเราอาจจะปกติเราจะไม่ค่อยบอกนะฮะเพราะมันสำรอง
มีมีแล้วใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ครับคือผมล้อเล่นนะฮะอยากให้สบายๆกันนะครับแต่ว่าอย่างนี้ครับถึงที่สุดนะครับคนที่จับอาวุธนะครับคนที่มีอำนาจนะครับอาจจะไม่ใช่พวกเรานะครับ วิธีการของพวกเราก็คือเราพยายามไปอย่างละมุนละม่อมที่สุดนะครับเราจะใช้วิธีการเจรจาให้มากที่สุดนะครับผมคิดว่า การสกัดกั้นนะครับไม่เกิดประโยชน์จากใครนะครับไม่เกิดประโยชน์แก่ใครเลยนะครับในทางกลับกันนะครับถ้าท่านกลัวคนมาเยอะๆนะครับการสกัดกั้นมีแต่ทำให้พวกเรานะฮะรวมกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะทำให้สังคมนะครับได้เห็นถึงความไม่เป็นธรรมนะฮะของเจ้าหน้าที่ของรัฐมากขึ้นนะครับผมคิดว่าวิธีการหนึ่งนะครับที่ผมถือว่าสื่อสารไปยังพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรด้วยนะครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านเป็นผู้นำนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือท่านต้องรู้จักที่จะฟังนะครับดังนั้นนะสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราคือเราสื่อสารกับท่านเราสื่อสารกับสังคม ได้โปรดเถอะครับโปรดให้เราสื่อสารนะครับโปรดให้เราได้พูดว่าเราต้องการอะไรนะครับผมคิดว่าทุกอย่างก็จะเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
วันนี้นะคะคุณไก่อู พยายามที่จะปลุกกระแสสังคมให้รู้สึกว่าการชุมนุมเท่ากับความวุ่นวายนะโบคิดว่าอยากจะตอบคุณไก่อูด้วยนะคะว่าอย่าทำให้สังคมไขว้เขวไปจากความเป็นประชาธิปไตยเพราะในสังคมประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมภาคประชาชนเป็นเรื่องสำคัญและการชุมนุมเป็นวิธีการสื่อสารปกติตราบใดที่สงบสันติปราศจากอาวุธตามที่ได้รับการรองรับไว้ในรัฐธรรมนูญนะคะสังคมต้องตั้งหลักค่ะทุกประเทศในโลกนี้นะคะในวันที่สำคัญมีการเดินขบวนทั้งสิ้นนะคะวันเอดส์โลกวันสตรีสากลวันเกย์ไพรด์นะคะหรือของไทยวันเข้าพรรษาแห่นางสงกรานต์แห่รถบุพชาติเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะการที่เราจะเดินขบวนแค่หนึ่งเลนถนนในวันครบรอบสี่ปีรัฐประหารหากว่ารัฐบาลมีปัญหาเราจะต้องถามท่านว่า ไม่ผิดแล้วกลัวอะไร
ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับขอบคุณพี่ๆพี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่ร่วมฟังนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมี จะเรียกว่าเป็นการเปิดประตูนะครับเพื่อต้อนรับเพื่อต้อนรับพี่ๆลุงๆป้าๆน้าอาของพวกเรานะครับเดี๋ยวขอเชิญนะครับทุกท่านนะครับช่วยกันต้อนรับที่ประตูตรงนู้นเลยครับขอบคุณมากเลยครับช่วยตบมือกันด้วยครับผมขอบคุณมากครับ ครับผม